ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
จะไม่ได้ไม่ได้อะ
นักมวยน้อยเรานะคะ เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย เอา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  เตะเลย
สองสามสี่ ห้า
เอาอ่า
สาม
อ่าวันนี้น้องมุกตาออกกำลังกายนะคะ
ไปสาม
ดึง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 
ไปสาม
ไอ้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 เอาไหมเอาไหม นี่นะคะส่วนพ่อนะคะคุณพอลลี่นะคะพี่นายนะคะเขาทำคลิปกันอยู่ด้านนี้เนาะนะคะ มานี่มานี่เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มล้ม ล้มล้มล้มมามามันล้มมันจะล้ม อ่ะเกิดอ่ะหนึ่งสองสาม สี่ ห้า อ่ะหนึ่งแม่ทำมันแม่นี่ทำมันแม่นี่หนึ่ง สอง อ่ะ ลุกลุกลุก อ่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ก่อน เร็ว ตาเข้ามา เออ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  เดี๋ยวล้ม มามามาพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวล้ม มา
ไปอ่ะอีกอ่ะ
ล้ม
ไปอ่ะ
พอแล้วเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ไป มา
โอ้ย มันจะล้ม
ไปอ่ะ
น่ะนี่น่ะนี่น่ะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
ไปอ่ะ
เห็นเนี่ย วิ่งเลย วิ่งเลย เข้าไปมานี่นี่นี่ตา มานี่มานี่ รถมา อ่า ไปเลย กอดป้าอ้วนหน่อยกอดป้าอ้วนหน่อย ป้าอ้วนอยู่ไหนป้าอ้วน วิ่งเลย ป้าอ้วนไหนนี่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 ป้าอ้วนอยู่นี่นี่ กอดป้าอ้วนเลย เห็นป้าอ้วนไหม ตาเอ๋ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ดินทรายเนาะนะคะ ที่หน้าบ้าน พิชิตนะคะ นะคะ
นี่นะ
ตอนนี้เนาะนี่คือหน้าบ้านพิชิตนะคะ น้องมุกตามาเล่นบ่อยนะคะ เอฟ ซี ดินตรงนี้นะคะ
ไป เว้ย
มึงทำอะไรลูก
จะตาย
เฮ้ยมันอยู่ไหนข้าศึกอยู่ไหน โอ้ โอ้ จัดการมันเลย โอ้โอ้
เออ
เดี๋ยวสุก
เออ
ยา นะอ่า ลุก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 เลยลุกเลย หนูลุกเลย อ่านะคะ ลุกเลย กลับมา กลับมาเร็วๆวิ่งกลับมา ดึงจอง โอ้ยนะคะ นะคะเด็กซนคือเด็กฉลาดนะคะฉลาดเกินไปก็ชาติคงจะโอ้ยวุ่นวายนะดูนะคะเด็กเนาะเป็นไรลูกเป็นไรเป็นไร อะไร
เนี่ย
อ๋อ นั่นแหละน้องดื้ออะ นะคะ น้องตาคนสวย สวยไหมให้สวยอ่ะยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนเร็วๆหนึ่ง ฮะ ทำอะไรอ่ะไม่เป็นไรลูก
เนาะ
มันเป็นไรอ่ะ
เอ้ยนี่นี่นี่คุณก็ทำ โอ้ย
ไหนไหนไหน ไหน พ่อมาแล้วมาขึ้นรถขึ้นรถเร็วๆ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถใส่รองเท้าขึ้นรถ ไป ไปขึ้นรถเร็วๆกลับบ้าน อยู่นี่เหรอนะคะ
ใช่ว่าตัวใหญ่อยู่
เอาเลยเนาะ พ่อมาแล้วนะคะ
หนาว
มานะคะนั่งหลังนะ
อืม
นะคะ
เฮ้ย
เอาทิ้งทิ้ง
อ่าตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ อ่าพ่อแม่ลูกนะคะ นะคะ family family แก๊งแล้วเนาะกลับเป็นที่เรียบร้อยค่ะตอนนี้นะคะกำลังจะกลับนะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว หมวกก็น่ะนะ นะคะ
เฮ้ย
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนีเดีย Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ